ใหม่ไฮยีน Forever Young ค้นพบความหอมพิเศษ สดใสกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี Forever Young Boost เพิ่มความหอม ยาวนาน <laughs> สนุกสดใสได้ทั้งวัน ใหม่ไฮยีน Forever Young
แดงไหน
แดงในตัวจี๊ดแดงในเปรี้ยวจี๊ดต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาใหม่เปรี้ยวซ่าเป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
อร่อย สูตรใหม่ต้องโดน
Plan ชีวิตให้พร้อมกับแบบประกัน Life Ready
ชีวิตก็ enjoy ได้ไม่มีห่วง กับหลักประกันเพื่อคนที่คุณรัก
คุ้มครองยาวนาน
วางแผนชำระเบี้ยได้
Life Ready โทร 1159
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
วันเกิดฉลองใหม่ปาร์ตี้ Birthday Cake ครั้งแรกของปาร์ตี้ที่คาราเมลผสาน rainbow ป๊อปกรุบกรุบ
เราก็เกิดอยากจะหอม
หอมเย็น ปาร์ตี้ไอศครีมวานิลา ปาร์ตี้สองความอร่อยใหม่ ลองเลย
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม